ครับ ขอบคุณ ท่านประธานนะที่ให้โอกาสนะครับ เรียนท่านประธานแล้วก็ท่าน สมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านนะครับผมจิตรพจน์พัฒนสินนะครับในฐานะ กรรมาธิการผมขออนุญาตสั้นๆนะครับจริงในผลการ ที่เราตรวจสอบกฎหมายเบื้องต้นนะครับในประเด็นเรื่องของสามีภรรยาสามี หรือภริยาเนี่ยนะครับจริงๆจะมีกฎหมายอยู่ประมาณ 45 ฉบับโดยประมาณนะครับที่มีการใช้คำว่าสามีภรรยาหรือสามีภรรยา นะครับ ใน 45 ฉบับนะครับผมยกตัวอย่างนะครับเช่นพรบกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการประมวลกฎหมายอาญาพรบการเช่าที่ดินเพื่อเกษตรกรรมพรบ สงเคราะห์ผู้ประสบภัยเรื่องในการรบนะครับพรบสัญชาติ นะครับพรบคุ้มครองเด็กที่เกิดโดยอาศัยเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ทางการแพทย์ นะครับประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาประมวลรัษฎากรอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับขออนุญาตจะไม่ใช้เวลาที่ประชุมมากนะครับแต่ในกฎหมาย 45 ฉบับเนี่ยนะครับที่เป็นเหตุที่ต้องมีวรรคสองไว้อย่างที่ท่านกรรมาธิการต้องขออภัยที่เอ่ยนามท่านกัญจนารัตน์ได้กล่าวเมื่อสักครู่นะครับ มันจะมีการกำหนดสิทธิหน้าที่ของสามีและภรรยาไม่เท่ากันนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นจากการวิเคราะห์เนี่ยเราเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยบางฉบับกฎหมายใน 45 ฉบับอาจจะให้สิทธิ คำว่าสามีภรรยาเนี่ยในความหมายเดียวกันกับคู่สมรสนะครับเช่นในพระราชบัญญัติกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการพ.ศ. 2539 มาตรา58 นะครับ หรือพรบการเช่าที่ดินเพื่อเกษตรกรรมพ.ศ. 2524 มาตรา 29 นะครับแต่ก็มันก็มีกฎหมายบางฉบับที่อาจจะให้ สิทธิหรือหน้าที่ของ สามีภรรยา ไม่เท่ากันคือคำว่าคู่สมรสอาจจะไม่สามารถที่จะไปแทนที่ได้นะครับเช่นกรณีของประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 11 นะครับซึ่งตรงนี้อาจจะมีปัญหาอยู่นะครับว่าควรที่จะเป็นบุคคลใดบุคคลหนึ่งหรือบุคคลคนเดียวนะครับหรือกรณีของพรบสัญชาติ นะครับพ.ศ. 2508 นะครับมาตรา 11 เช่นเดียวกันอาจจะกรณีที่การขอแปลงสัญชาตินะครับเป็นไทยนะครับเพราะฉะนั้น ในถ้อยคำตรงนี้เองนะครับคำว่าสามีหรือภรรยาเนี่ยอาจจะไม่ใช่หมายถึงคู่สมรสโดยแท้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นอาจจะต้องไปทำการทบทวนเพิ่มเติมตามที่ปรากฏไว้ในมาตรา 67 วรรค 2ครับก็ขออนุญาต กราบเรียนท่านประธานผ่านไปยังท่านสมาชิก ทุกท่านครับขอบพระคุณครับท่าน